สีเดิมแท้จากโรงงานแบบนี้หายากแน่นอนครับผมน่าจะไม่ค่อยได้เห็นกันนะ กับสีเทาดำเทาควันบุหรี่คันนี้เลยครับผมนะอันนี้ไม่ใช่ตัว Low ด้วยเป็นตัวค่อนข้างท็อปนะครับผม DVD 1.9 Two Wheel Drive สีหายากนะครับผมรถเดิมจากโรงงานใช้งานน้อยๆ สภาพเนียมๆครับผมอันนี้ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับผมผ่อนเบาๆแค่ 14,000 บาท แต่ไปจ่ายทีปีหน้าได้เลยนะ เดือนมกราค่อยมาจ่ายค่างวดนะครับผมเอารถไปใช้ท่องเที่ยวกับครอบครัวก่อนได้เลยนะ ฟรีดาวน์ฟรีค่างวด 90 วันนะครับผม แล้วก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยผ่อนเบาๆแค่ 14,000 บาทเท่านั้นเอง พี่ๆท่านใดสนใจจับจองเป็นเจ้าของนะครับ โทรมาหาบูมก่อนได้เลยที่ 0902989893 ครับผมนะและรับชมคลิปกันให้จบนะรายละเอียดของตัวรถเป็นไงกันบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับผม โอเคครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านชาวรถครอบครัวด้วยนะครับ กลับมาพบกับบูมอีกแล้วในช่องรถบ้านบูมบูมนะครับผมที่จะมารีวิวรถ PPV 7 ที่นั่ง รถครอบครัวไซส์ใหญ่ๆ คัดเกรด A มาให้พี่ๆแล้วนะครับผมตามมาตรฐานของบริษัทเพชรยนต์เลยนะครับผมวันนี้มีรถสวยๆ มานำเสนอพี่ๆอีกแล้วนะครับผมนะให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมสีพิเศษแบบนี้เลยครับผมไม่ได้เห็นกันบ่อยๆ อย่างแน่นอนนะ กับเจ้าตัว Isuzu Mu X นะครับผม 1.9 DVD นะครับผม Two Wheel Drive ตัวโฉม DVD นะครับผมได้เป็นสีเทาควันบุหรี่ครับผมเป็นสีเทาดำครับผมหายากแน่นอนนะครับผมไม่ได้เห็นกันบ่อยๆ จริงๆครับสำหรับสีนี้นะ ขับตามท้องถนนน่าจะสัก ชั่วโมงหนึ่งถึงจะเจอคันนี้ทีหนึ่งนะครับผมนะประมาณนี้เลยนะเพราะผมก็ไม่ค่อยเห็นเหมือนกันสีนี้นะ คันนี้เป็นปี 2017.18 นะครับผม กับเลขไมล์แค่แสนต้นๆเท่านั้นเองแสนกลางๆ ประมาณนี้ครับผม100,000 150,000 160,000นะครับผมก็ถือว่ากลางๆครับผมไม่ได้เยอะมากรถปี 2017 นะ บอกไว้ก่อนเลยนะครับผมก็กลางๆของรถ PPV รถครอบครัวเลยนะครับผมนะใช้งานในเมืองอย่างเดียวขับรถไปทำงานกลับบ้านแค่นั้นนะครับผมนะคันนี้ ราคาก็สุดพิเศษเช่นเดียวกันครับผมนะคันนี้ราคาเป็นแค่ 739,000 บาทครับผมนะได้ฟังก์ชันมาเพิ่มด้วยนะเป็นตัว DVD คันนี้ 739,000 บาท คุ้มค่าแน่นอนครับผมเพราะว่าสามารถฟรีดาวน์ได้เหมือนกันนะครับผมจัดยอดได้เต็มได้สีหายากและเป็นตัว DVD ด้วยนะครับผม ฟรีดาวน์ได้ดอกเบี้ยพิเศษอีกต่างหากและยังมีโปรโมชั่นขับฟรี 90 วันนะครับผมเป็นแคมเปญพิเศษนะสำหรับดีลเลอร์เจ้าใหญ่เท่านั้นที่จะได้แคมเปญแบบนี้กับดอกเบี้ยพิเศษแบบนี้นะครับผมนะบริษัทเพชรยนต์มีให้ครับผมจัดไปเลยนะครับผมเอารถไปวิ่งใช้งานในช่วง high season แบบนี้ก่อนได้เลย กับครอบครัวนะครับผม ค่อยมาจ่ายค่างวดอีกทีปีหน้าเดือนมกรานะครับผมกับโปรขับฟรี 90 วันคันนี้ผ่อนเบาๆแค่ 14,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมได้ฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับผมผ่อนเบาๆผ่อนสบายๆแต่ว่าจ่ายค่างวดอีกทีปีหน้าเลยนะ ช่วงนี้ก็ ทำงานเก็บเงินแล้วก็ไปเที่ยวกับครอบครัวก่อนได้เลยนะครับผมโอเคครับรายละเอียดของตัวรถจะเป็นไงบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันเลย ถ้าพี่ๆสนใจหรืออยากจับจองกันเข้ามาก่อนนะโทรมาหาบูมก่อนดีกว่า 0902989893 ครับผมนะจับจองกับบูมดูคลิปบูมให้บูมดูแลรถของพี่ๆและพี่ๆทุกท่านนะครับผมนะโอเคครับไปรับชมรายละเอียดกันเลย เริ่มกันที่ด้านหน้าครับผมนะโคมไฟหน้าใสแจ๋วแบบนี้หน้าตาดุดันครับผมมีตัว Daytime Running Light มาให้ด้วยมาพร้อมกับโปรเจคเตอร์ครับผมโคมไฟใสแจ๋วเลยนะ แบบนี้เลยครับผม นี่ครับสะอาดสะอ้านไม่มีตำหนิเลยก็ว่าได้ กระจังหน้าก็จะได้เป็นตัวเขี้ยวเหมือนกันนะครับผม เขี้ยวโครเมียมแบบนี้เงาเงาเลยครับผมนะไม่มีตำหนิเลย ไม่มีร่องรอยของสนิมเลยด้วยนะครับตัวไฟตัดหมอกมีมาให้เช่นเดียวกันนะคันนี้พิเศษพิเศษตรงสีเนี่ยนะครับผมชอบมากๆเลยนะไม่ค่อยเห็นเลยไม่เคยเห็นเลยจริงๆนะครับผมเพิ่งมาเห็นที่นี่แหละ ตัวไฟตัดหมอกมีให้ครับผมนะครอบด้วยโครเมียม มาพร้อมกับชายกันชนที่เป็นสีเทาเข้มครับผมรู้สึกจะเป็นเทาเมทัลลิกนะสีแบบนี้นะครับผมตัดกับสีเทาควันบุหรี่ของตัวรถครับผมนะสีจะออกสี midnight blue สีเข้มๆแบบนี้นะครับผม สีค่อนข้างหายากเป็นสีบางๆเดิมๆนะครับผมจากโรงงานเลยนะแบบนี้นะครับ ตัดกันคือแบบดีไซน์ได้ลงตัวมาก ตัวกันชนนะครับผมกับแก้มรอยต่อแนบเนียนสนิทไม่มีการเผยอหรือว่าปากอ้ามาแน่นอนนะ รถมือสองแต่ว่าสภาพเนี้ยบจริงๆครับผมคัดเกรดคัดสภาพมาให้พี่ๆแล้วนะครับ ตัวล้อแม็กนะครับผมแม็กอัลลอยเดิมๆของ Isuzu 6 รูแบบนี้เลยนะครับผมคันนี้ได้เป็นขอบ 18 ด้วยนะครับผมแม็กใหญ่มากๆ แถมยังเป็นดิสเบรกอีกต่างหากนะครับผมรัดด้วยยาง Bridgestone เลยปี 2022 ครับผม Ecopia นะ เฉพาะยางก็มีราคาแล้วนะครับผมยางก็ถือว่าท็อปอยู่เหมือนกันนะครับผม โอเคดูดอกยางแน่นๆ ลึกๆ แบบนี้เลยนะครับผมใช้งานได้อีกยาวๆนะตัวเบ้าโช้คนี่ครับมีรอยแต้ม mark จากโรงงานมาด้วยโช้คไม่มีรั่วซึมครับผมน็อตไม่มีขยับซุ้มล้อสะอาดสะอ้านพร้อมขายพร้อมใช้งานครับผมพี่ๆเอาไปวิ่งใช้งานอย่างเดียว ผมแถมฟรีขัดสีเซรามิกทำสปาภายในภายนอกให้ด้วยนะครับผมถ้าไปทำข้างนอกก็หลายพันอยู่เหมือนกันนะแต่ผมแถมให้เลยฟรีๆสำหรับพี่ๆที่มาจับจองกับบูมนะ นี่ครับตัวชายบันไดสีเทาเข้มๆแบบนี้เลยนะครับผม กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าแล้วนะครับผมและก็เป็นสีโครเมียมด้วยเงากริบแบบนี้เลยนะครับผมเพิ่มความหรูหราเข้าไปอีกนะครับสีหายากตัดกับสีโครเมียมก็ถือว่าสวยอยู่เหมือนกันนะ เหลี่ยมสันสวยงามครับผมไม่มีรอยบุบแน่นอนนะเส้นตรงเป็นแนวตะเข็บแบบนี้เลยนะครับผมรอยต่อแนบเนียนสนิทไม่มีโดนรถไม่ช้ำนะครับผมอ่ะมาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า ในส่วนของช่วงฝาท้ายนะครับผม นี่ครับฝาท้ายสีเท่ากันทุกจุดนะครับผมโลโก้ทุกอย่างไม่มีร่องรอยการแกะตัวไฟท้ายใสแจ๋วแบบนี้นะครับผมและก็ตัวคาดโครเมียมเงาเงาแบบนี้เลยครับผมนะ ด้านบนก่อนแล้วกัน ตัวสปอยเลอร์นะครับผมสีเดียวกับตัวรถเลยนะ สีเท่ากันทุกจุด ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ อันนี้คือสีเทาควันบุหรี่นะ สีจะออก midnight blue แบบนี้ถือว่าสวยมากๆนะครับผมรอยต่อแนบเนียนสนิทแบบนี้เลย นี่ครับ บริเวณหลังคานะครับ เหลี่ยมสันสวยงามไม่ต้องขัดสีแม้แต่นิดเดียวนะครับผมแสดงถึงความเดิมนะราวติดตั้ง rack หลังคามีมาให้เช่นเดียวกัน แข็งแรงทนทานแน่นอนนะไฟเบรกดวงที่3ก็มีไล่ฟงไล่ฝ้าก็มีการปัดน้ำฝนใช้งานได้ตามปกติครับผม นะ ตัวชายกันชนครับผม มีไฟทับทิมติดมาให้ด้วยเรียบร้อยแล้วนะสีของกันชนก็สีเดียวกับด้านหน้าเลย ตัดกับสีของตัวรถครับผม คันนี้มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วย กล้องเดิมแท้จากโรงงานนะครับผมไม่ได้ไปติดตั้งเพิ่มเองนะนี่คือมาจากโรงงานเลยนะครับ สภาพไหนสภาพนั้น โอเค โอ้โห และภายในเป็นสีครีมครับผมหรูหรา มีระดับมากๆทำให้ดูสว่างแบบนี้เลยนะ ภายนอกอาจจะดูดุดันนะครับผม แต่ภายในนี่คือหรูหราจริงๆนะครับผม เดี๋ยวค่อยไปฟังฟังก์ชันภายใน ดูความเดิมของตัวรถก่อน เม็ดอาร์คนะครับผม น็อตตัวโช้คระบบอัตโนมือนะครับผม ไม่มีแกะแบบนี้เลย เม็ดอาร์คเห็นชัดเจน ปั๊ม L และปั๊ม R ไม่มีถอดครับผมนะ ไม่มีรอยโดนประแจมาด้วยนะ แบบนี้เลยนะครับผม เห็นกันชัดเจนแบบนี้นะซีลยางแน่นๆเหนียวๆ ตัวโคมไฟท้ายไม่มีขยับครับผม เบาะหลังปรับพับได้ตามปกติครับผม เบาะแถวที่3นะ มี belt มาให้ครบๆ โลโก้ ISOFIX มีเหมือนกันนะครับผม มีที่วางกงวางแก้วให้ด้วยนะ หูเครื่องมือแม่แรงอยู่ฝั่งนี้เลยนะครับผม โอเค ฟังเสียงตอนปิดฝาท้ายแล้วกันนะครับผม นี่ครับ ทีเดียวสนิทแบบนี้เลยนะ โอเค มาดูกันต่อที่ช่วงล่างแล้วกัน นะครับผมล้ออะไหล่ใหม่กริบเลยนะครับผม ดอกยางเยอะมากๆนะครับ แบบนี้เหมือนยังไม่ได้ผ่านการใช้งานยังไม่ได้สัมผัสพื้นโลกเลยด้วยซ้ำนะครับ ตัวซุ้มล้อและเบ้าโช้คครับผมนะไม่มีร่องรอยของสนิมหรือว่า รอยเชื่อมเลยนะ สภาพ เงาวับแบบนี้เลยนะครับ นี่ ช่วงล่างเดิมๆครับผมทางเพชรยนต์รับประกันคุณภาพอยู่แล้วนะคัดเกรด A มาให้พี่ๆรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมตัดต่อตัดแต่งแน่นอนอ่ะดูแชสซีนะครับผมปั๊มโรงงานยังมีอยู่เลยนะ แบบนี้ ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับผมนะแต่ว่าไม่มีร่องรอยสนิมเลยดูกลมคงรูปเดิมแบบนี้ สำเนาเล่มกับ เลขรหัสตัวถังตรงกันทุกจุดนะครับผมแน่นอนรับประกันเลยนะ มาดูห้องผู้โดยสารกันบ้างดีกว่า สีครีมหรูๆแบบนี้แบบที่ผมบอกครับผมนี่เบาะหนังนั่งสบายๆครับผมออกแบบให้เข้ากับสรีระของร่างกายแบบนี้เลย นะครับผม ไม่บุบไม่ยุบไม่ขาดสีครีมสวยๆแบบนี้แทบไม่ต้องทำความสะอาดเลยนะปรับพับได้ตามปกติที่นั่งเหลือๆครับผมตัว legroom หรือว่าจะเป็น headroom นะครับผมนะสบายๆกันไปเลย ไปกับครอบครัวนี่คือสบายแน่นอนครับผมนี่มีตัว control fan มาให้ด้วย แบบนี้เลยนะครับผมไม่ต้องแย่งแอร์กันเลยนะมีครบทุกแถวทุกที่นั่งเย็นฉ่ำกันทั้งคันรถเลยนะเอกลักษณ์ของเขาเลยครับผมนี่มีจอกลางมาให้ด้วยเพราะว่าเป็นตัว DVD นะมีจอกลางมาให้ นั่งโดยสารไปเที่ยวในช่วง high season แบบนี้ ไม่น่าเบื่อแน่นอนนะครับผมนะยิ่งสนุกกว่าเดิมอีกเหมือนได้มาดูหนังนอกบ้านเลยนะแผ่นพยางพรมมีมาเรียบร้อยแล้วเรียบร้อย นะครับผม โอเคมาดูฝั่งคนขับบ้างมือเปิดจะได้เป็นตัวโครเมียมแบบนี้นะครับผมกุญแจแบบ original ของ Isuzu เลยแบบนี้นะครับ โอเคมา เริ่มกันที่แผงประตูครับผมเมื่อกี้เห็นกันแวบๆแล้วตัว DVD ก็จะเพิ่มความหรูหรามาตรงเป็นสีครีมมาพร้อมกับนี่ครับผมลายไม้สวยๆนะเป็น carbon wood แล้วเรียบร้อยนะครับผมทันสมัยมากๆและหรูหราเหมือนเคยครับผมกระจกไฟฟ้า1 auto มีมาให้ ตัดกับสีดำ piano black เลยนะถือว่าเก็บทุกรายละเอียดเก็บทุกจุดนะครับผม โอเคมาดู บริเวณกระดูกงูกันหน่อยดีกว่า นะครับผมให้ดูความเดิมของตัวรถนะ เดี๋ยวพี่ๆจะคิดว่าเป็นป้ายแดงนะไม่ใช่นะนี้มือสองนะครับผมรถมือสองแต่ว่าสภาพเนี้ยแบบนี้เลยเนี่ยเม็ดอาร์คช่องไฟสวยๆไม่มีรอยโป๊สีเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับผมนะเป็นรอยจาก robot นะครับผมจากโรงงานที่ผลิตรถคันนี้ขึ้นมาเลยนะต้องมีครับผมมีทุกคันและเรียงตัวสวยๆแบบนี้ช่องไฟสวยๆนะครับผมนะแสดงว่ารถไม่มีการโดนไม่มีการโป๊สีมาแน่นอนนะครับผมรับประกันเลยตามมาตรฐานของบริษัทเพชรยนต์ นี่ครับตามขอบประตูนี่ mark เดิมโรงงานตรงหัวน็อตยังมีอยู่เลยนะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกัน ตามซอกนะไม่ต้องเก็บสีใดๆทั้งสิ้นมีปั๊มให้เห็นชัดเจนนะครับผมเลข บาร์โค้ดรวมถึงตัวล็อกประตูนะครับผมรอย mark โรงงานยังมีอยู่เลยนะแบบนี้เลยครับ ไม่ต้องไปเก็บสีเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้น นะครับผมโอเค ประมาณนี้นะครับตัวโครงสร้างรถเราการันตีให้แล้ว30 วันเลยนะครับผมนะรับประกันได้เลย อ่ะมาต่อกันที่พวงมาลัยครับผมเป็นพวงมาลัย multifunction เดิมแท้จากโรงงานของ Isuzu เลยมีตัว cruise control มาให้ด้วยนะครับผมขับสบายสบายเลยเป็นระบบล็อกความเร็วนะมีมาให้เช่นเดียวกันขนาดตัว DVD ยังมีให้เลยนะครับผมนะแบบนี้สามารถ control เสียงได้ตามปกตินะครับผมแบบนี้เลยนะปรับโหมด control เสียงหรือว่าจะรับสายโทรศัพท์ได้ พวงมาลัยก็เดิมๆแท้ๆครับผม นี่ครับมีกัน เขาเรียกอะไรอะเวลาจอดบนเนินครับผมมี กันไถลมาด้วยนะรวมถึง auto start auto stop ใช่กระจกปรับไฟฟ้ามีมาให้ เบาะคู่หน้าเบาะหนังเช่นในการสีครีม นี่ครับดีไซน์เหมือนกันเลยนะนั่งสบายๆนุ่มๆแบบนี้ รวมถึงนี่ครับเป็นปรับพับไฟฟ้าด้วยนะครับปรับได้ตามสรีระของร่างกายเลยได้หลายระดับนะนั่งสบายๆไปเลย cruise control ก็มีให้แบบนี้ traction control ก็มีเช่นเดียวกันนะครับผมโอเค รถร้องไม่หยุดเลยนะต้องสตาร์ทแหละ ให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ครับผมสตาร์ททีเดียวติดแอร์เย็นฉ่ำแบบนี้เลยนะครับผม นี่ เลขไมล์อยู่ที่ 160,000 กิโลนะครับผมก็ถือว่ากลางๆไม่ได้เยอะมากนะครับปรับทิป A ทิป B ได้ตามปกติเลยนะปัดเลื่อนไมล์แบบ2หลุมแบบนี้ฝั่งซ้ายวัดรอบฝั่งขวาวัดความเร็วครับผมตัวเกจน้ำมันที่เห็นกระพริบกระพริบแบบนี้นะจะหมดแล้วแต่ถ้าพี่ๆมาจับจองกับบูมบูมแถมน้ำมันให้ด้วยนะครับผมนะเฉพาะพี่ๆที่จับจองกับบูมเท่านั้นมีบอกอุณหภูมิด้วยแบบนี้เลยนะ ที่วางกงวางแก้วมีมาครบพร้อมๆตามสไตล์รถครอบครัวนะ นี่ครับคอนโซลตรงกลางได้เป็นหน้าจอ touch screen นะครับผม setting นี่ สามารถเชื่อมต่อ USB เชื่อมต่อแผ่น CD หรือว่าเชื่อมต่อบลูทูธก็ได้นะครับผมเชื่อมต่อโทรศัพท์ก็ได้เช่นเดียวกันนะแล้วก็เสียบสาย USB สาย AUX ได้ตามปกติสายแจ็คได้เหมือนกันนะครับผม ต้องดูนะครับว่ามีตัว Navigator ไหมคันนี้ยังไม่มีนะ สามารถ control ได้ตามปกติครับผมโอเคตัว DVD ยังไม่มี Navigator นะ Navigator ก็จะล้ำขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับผม แอร์ได้เป็นแบบ manual นะนี่ติดสติกเกอร์ มาจากโรงงานเลยนะแบบนี้นะเหมือนมาจากโรงงานเลย แอร์เย็นฉ่ำครับเพิ่งเปิดเมื่อกี้ก็ฉ่ำแล้วนะ แล้วก็มาพร้อมกับ เกียร์ออโต้นะครับผมนะฐานเกียร์ได้เป็นดำ piano black เลยนะครับผมหัวเกียร์จะเป็น carbon wood ลายไม้แบบนี้นะครับผมเพิ่มความหรูหราเข้าไปอีกระดับหนึ่งนะนี่ครับคุมโทนกันไปเลยลายไม้ตัดกับสีครีมและสีดำนะครับผม สวยงามครับด้านหลังสักเล็กน้อย ความสวยงามความกว้างใหญ่ของตัวรถนะครับผม ไปกันได้ทั้งครอบครัวสะดวกสบายแน่นอนนะ คอนโซลสีไม่มีซีดไม่มีจอดตากแดดครับผมเจ้าของคนเก่าดูแลรักษามาเป็นอย่างดีใบสคบมีมาถูกต้องกฎหมายเช่นเดียวกันถูกต้องตามกฎหมายนะ ไม่มีขายเกินราคาครับผมโอเคนะก็คร่าวๆก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมสรุปราคาให้ฟังแล้วกันนะครับผมนะ อันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับผมได้ฟังก์ชันมาจัดเต็มกับราคาเบาๆราคาประหยัดฟรีดาวน์ได้อีกต่างหากนะครับผมมาพร้อมกับสีหายากไม่ค่อยได้เห็นกันสีเดิมแท้จากโรงงานนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะ กับ Isuzu Mu X นะครับผม 1.9 DVD 2 Wheel Drive นะครับคันนี้ปี 2017.18 นะได้สีเทาควันบุหรี่ สีเทาดำเข้มๆไม่เหมือนใครแน่นอนหายากด้วยนะครับผมนะคันนี้ราคาอยู่ที่ 739,000 บาทครับผมฟังไม่ผิดนะครับ 739,000 บาทแถมยังฟรีดาวน์ได้ด้วยผ่อนเบาๆแค่ 14,000 บาทเพราะว่าได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับผมจาก dealer เจ้าใหญ่เท่านั้นเลยนะครับผมแบงค์หลักให้โปรโมชั่นนี้เฉพาะ dealer เจ้าใหญ่นะครับพร้อมกับโปรขับฟรี 90 วันด้วย นะครับเอารถไปวิ่งใช้งานก่อนท่องเที่ยวช่วงนี้คือหล่อมากแน่นอนนะครับผมสีนี้หายากด้วยนะครับสีหายากแบบนี้เอาไปท่องเที่ยวกับครอบครัวไม่ต้องจ่ายค่างวดเลย 90 วันมาจ่ายทีปีหน้าเดือนมกราได้เลยนะครับผมนะ สำหรับพี่ๆที่สนใจจับจองเป็นเจ้าของโทรหาผมได้ที่ 0902989893 ได้เลยครับผม ออกรถฟรีดาวน์แล้วก็ค่างวดก็ไม่ต้องจ่ายนะครับผม 90 วัน ไปใช้เงินอีกทีปีหน้าค่างวดลดแค่นั้นเลยครับผม 14,000 บาทนะครับรีบจับจองเข้ามานะครับ 0902989893 ครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้แล้วกัน ขอบคุณพี่ๆที่รับชมกันมาจนจบนะ ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับบูมด้วยนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันนะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมรถเข้าใหม่จะเป็นคันไหน ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ